At Jeju Korea Medical Clinic ค่ะ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆจากประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะซูซานก็ต้องบอกเลยค่ะว่าโปรแกรมที่ได้รับความนิยมมากๆ แล้วก็หลายท่านหลายคนเนี่ยนะคะก็คงอยากจะรู้ข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็คือโปรแกรม Victoria VTara Interlocking นะคะ เป็นเทคนิคนะคะการดึงหน้าแบบไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมนะคะ ที่สำคัญนะคะไม่ทรมานนะคะ แล้วก็ไม่เขียวไม่บวม แล้วก็รวมไปถึงไม่ต้องพักรักษาตัวค่ะ ซึ่งเทคนิคตรงนี้เนี่ยนะคะ หลายคนก็คงอยากจะสอบถามนะคะว่ามันดึงอย่างไรแล้วสามารถอยู่ได้นานแค่ไหน แล้ววิธีของเอ่อการทำโปรแกรมนี้นะคะจะทำอย่างไรบ้าง แล้วทำไมถึงสามารถที่จะอยู่ได้ยาวนานนะคะกว่าวิธีเก่าๆนะคะ วันนี้นะคะซูซานก็จะมาบอกถึงรายละเอียดนะคะที่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็คงอาจจะเรียกว่าทราบคร่าวๆนะคะว่าการดึงหน้านะคะถ้าไม่พึ่งศัลยกรรมมีทางเดียวเลยค่ะที่จะสามารถอยู่ได้ยาวนั่นก็คือการร้อยไหมนะคะของเราเนี่ยจะเป็นนวัตกรรมการร้อยไหมแบบใหม่นะคะที่เรียกว่าเป็นการร้อยแบบ VTara Interlocking นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะเราจะร้อยลักษณะของการร้อยแบบประสานนะคะเหมือนกับตะกร้อนะคะเพราะฉะนั้นการร้อยแบบตะกร้อมันจะมีความแน่นนะคะแล้วก็ความแข็งแรงนะคะก็จะเข้าไปนะคะสารใต้ผิวของเรานะคะทำให้การใช้งานต่อวันของเราในการใช้ผิวหน้านะคะโอกาสที่ไหมจะขาดเนี่ยก็จะยากนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ การร้อยแบบเทคนิค interlocking จะทำให้นะคะการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินใต้ผิวของเราเนี่ยมีความมีการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินได้มากกว่าการร้อยทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระชับยึดแน่นและมากไปกว่านั้นเนี่ยนะคะการร้อยไหมที่ถูกวิธีเนี่ยนะคะวันนี้ซูซานอยากจะมา แจ้งถึงรายละเอียดเพราะว่าหลายคนอาจจะมีประสบการณ์ที่เลวร้ายนะคะเคยร้อยแล้วไม่ได้ดั่งใจเคยร้อยแล้วรูปหน้าก็ไม่ได้วีตามที่เราต้องการแล้วก็เคยร้อยแล้วก็มีการบวมช้ำนะคะหลังการร้อยนะคะก็ทำให้หลายคนเข็ดหลาบแล้วก็รู้สึกว่านะคะการร้อยไหมเนี่ยนะคะไม่ เห็นผลตามที่เราต้องการซึ่งวันนี้นะคะถ้าหลายท่านนะคะได้ฟังจากที่ซูซานได้อธิบายแล้วซูซานมั่นใจนะคะว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการร้อยไหมมากขึ้นแล้วมากไปกว่านั้นเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะเรียกว่าไม่ต้องไปเจ็บตัวกับการดึงหน้าในการผ่าตัดศัลยกรรมนะคะเพราะว่าเราจะต้องมีการพักรักษาตัวแล้วก็ที่สำคัญเราไม่สามารถ control นะคะควบคุมเกี่ยวกับแต่ละส่วนที่เราต้องการได้แต่การร้อยไหมเนี่ยนะคะข้อดีนะคะโดยเฉพาะนะคะการร้อยแบบเทคนิคใหม่เนี่ยนะคะเราสามารถปรับรูปหน้าโครงหน้าที่เราต้องการได้นะคะไม่จำเป็นจะต้อง V shape แต่เราต้องการหน้าที่สวยนะคะเข้ารูปเป็นธรรมชาตินะคะตามแบบฉบับที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ Imagine ตามเลยนะคะว่าการร้อยไหมที่ถูกต้องเนี่ยนะคะ ถ้าเราร้อยนะคะมันก็เปรียบเสมือนกับมีเข็มและมีด้ายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีเข็มมีด้ายเราสามารถที่จะสอยเข็มนะคะเราสามารถที่จะนำเขาไปในสัดส่วนไหนก็ได้จัดทรงเขาแบบไหนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมีนะคะจะมีอยู่สามข้อหลักๆใหญ่ๆเลยค่ะข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของเส้นไหมเส้นไหมเนี่ยนะคะมีเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการที่เราจะเลือกเส้นไหมให้ถูกจุดแต่ละจุดนะคะของบนใบหน้าเราแล้วจะทำให้รูปหน้าออกมาสวยก็จะต้องมีข้อที่สองนะคะก็คือจะต้องมี professional ในเรื่องของการคัดสรรนะคะการเลือกเส้นไหมใน จุดแต่ละจุดที่เรามีข้อบกพร่องนะคะและสุดท้ายนะคะก็คือลักษณะของการร้อยนั่นเองนะคะเทคนิคการร้อยนะคะถ้าเป็นเทคนิคเก่าเนี่ยนะคะก็เรียกว่าอาจจะยากกับเรื่องของการจัดกรอบรูปหน้าใหม่แต่ถ้าเป็นเทคนิคใหม่นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเราสามารถนะคะจัดกรอบนะคะบางสัดส่วนเนี่ยเราสามารถทำทดแทนนะคะโบท็อกซ์และฟิลเลอร์ได้เลยโดยที่เราเนี่ยร้อยไหมนะคะครั้งเดียวนะคะจบเบ็ดเสร็จ complete หมดเลยนะคะแล้วก็สวยเข้ารูปนะคะตามที่เราต้องการได้เพราะฉะนั้นนะคะสามข้อหลักๆใหญ่ๆค่ะหนึ่งก็คือเรื่องของเส้นไหมนะคะสองก็คือผู้วิเคราะห์ในเรื่องของการคัดเลือกคัดสรรเส้นไหมในแต่ละส่วนในแต่ละจุดเพื่อมาแก้ไขจุดบกพร่องสามก็คือคุณหมอนะคะในเรื่องของการร้อยนะคะร้อยอย่างไรนะคะให้เรียกว่านะคะก็คือไม่เจ็บนะคะแล้วก็เบาที่สุดแล้วที่สำคัญนะคะสามารถร้อยเทคนิคใหม่เพื่อจัดโครงปรับ ปรับโครงหน้าของเราเนี่ยนะคะให้เข้ารูปแล้วก็สวยงามขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทั้งสามเทคนิคนี้นะคะเราจะต้องได้ professional นะคะในเรื่องของการตั้งแต่เรื่องของเส้นไหมเรื่องการคัดเลือกแล้วก็เรื่องของการร้อยก็จะสามารถทำให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จได้ค่ะ